สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวมะพร้าวกะทินะคะ อันนี้สั่งมาลูกละหนึ่งร้อยหกสิบบาท เนื้อฟูประมาณนี้เลยจ้า พอของมาถึงนะคะทุกคนขอบอกเลยว่า pre-order หนึ่งเดือนนะคะ กว่าจะได้กินราคาก็แอบแรงอยู่นะหนึ่งร้อยหกสิบบาทอะมาถึงก็จัดการแกะแกะแกะเลยค่ะครั้งแรกนะคะ แกะออกมาก็เนื้อเขาจะเป็นเจลลี่ยืดๆอย่างนี้นะคะ ทุกคนเนื้อก็ฟูแล้วก็นิ่มกินง่ายนะคะ ก็ให้สามีนะคะ ลองชิมเลยจ้าว่ารสชาติเป็นยังไงสามีก็ไม่เคยกินนะคะอาจ้ะเนื้อทำไมมันเป็นอย่างนี้อามีความตื่นตาตื่นใจนะคะ ชิมน้ำก่อนเลยค่ะ แฟนบอกเฮ้ยอร่อยนะมันเป็นมันๆน่ะอืมได้อยู่ได้อยู่แฟนบอก ก็เลยบอกให้นางชิมเนื้อดูว่าเป็นยังไง นางก็บอกอืมอร่อยนะมันๆดี เนี่ยค่ะ ให้ดูเนื้อใกล้ๆ ใครไม่เคยน้ำเขาเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ใครไม่เคยลองกินก็ลองกินนะอาถึงตาเราชิมแล้วจ้ะชิมน้ำก่อนเลยจ้ะ อร่อยอ่ะ ขอใส่น้ำตาลนิดนึงนะทุกคนเพื่อความนัว อ่ะดูจ้ะลูกละหนึ่งร้อยหกสิบบาทเป็นยังไงจ๊ะ เนื้อฟูนะ กินเข้าไปคำแรก หุยคุ้มค่ากับราคาที่ซื้อเป็นครั้งแรกมันมันมันแบบบอกไม่ถูกอ่ะทุกคนลองไปสั่งกินนะ ถ้าใครอยากกินแบบเบนนะคะ ก็เดี๋ยวให้พิกัดไว้ท้ายคลิปนะทุกคนมันอร่อยจริงๆ คือแบบที่แรกก็กะมาสั่งมากินเล่นๆ ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอกินแล้วก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่าอยู่นะหนึ่งร้อยหกสิบบาทอะทุกคน มันก็กินได้สองมื้อเลยนะ เพราะว่ามื้อหนึ่งก็คือแบ่งกับแฟนกินนะคะ ครึ่งซีกก็อีกครึ่งซีกแช่ตู้เย็น ไว้กิน นี่จ้าพิกัดไปตามกันได้นะคะ บ๊ายบาย